สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกันกับกุ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้กุ้งมารีวิวนี่เลยค่ะ กระเป๋า Longchamp นะคะ ทรงนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งทรงนะคะที่ฮอตฮิตเหมือนกันนะคะ ก็คือหลาย ๆ แบรนด์ก็ทำทรงนี้ออกมานะคะ ก็จริงๆ กุ้งเรียกทรงนี้ว่าทรง hobo นะคะ หรือว่า shoulder bag ก็แล้วแต่เลยนะคะ ก่อนไปดูไปฟังรีวิวกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กุ้งด้วยค่ะ มาค่ะ อันนี้นะคะหน้าตาของกระเป๋านะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งมีตัวอะไหล่สีเงินนะคะ เป็นตัวปิดกระเป๋านะคะ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านบนกระเป๋านะคะ ส่วนก้นกระเป๋าก็เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปขนาดกันนิดนึงนะคะ ก่อนไปขนาดนะคะ หน้าตาของกระเป๋านะคะ ที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทุกคนจะมีด้วยกัน2ไซส์ ไซส์ที่กุ้งถือก็คือไซส์ XS นะคะ แล้วก็อีกไซส์หนึ่งนะคะก็คือไซส์ M ด้านนี้นะคะ ซึ่งกุ้งก็เกิดความงงนิดนึงค่ะทุกคนว่าแล้วไซส์ S หายไปไหนทำไมมีไซส์ XS แล้วไปไซส์ M เลย อันนี้ไม่ทราบจริงๆนะคะ พยายามหาข้อมูลก็เห็นแค่แบบหน้าตาทรงแบบนี้ค่ะ มีแค่ไซส์ XS กับไซส์ M ใครทราบว่ากุ้งแบบพลาดไปหรือว่าอะไรยังไงนะคะ ช่วยบอกบุญกุ้งหน่อยนะคะ คอมเมนต์มาบอกกุ้งหน่อยนะคะเดี๋ยวไปขนาดนะคะ ขนาดของไซส์ XS นะคะ จากซ้ายถึงขวาด้านนี้จะอยู่ที่ 22 เซนนะคะ แล้วก็ความสูงนะคะก็คือด้านที่สูงที่สุดนะคะ จากบนลงล่างนะคะจะอยู่ที่ 19 เซนนะคะ แล้วความหนาของกระเป๋านะคะ จากซ้ายถึงขวาด้านนี้จะอยู่ที่ 10 เซนนะคะ ส่วนตัวความสูงของตัว handle นะคะ หรือตัวสายอันนี้ค่ะ กุ้งวัดให้นะคะอยู่ที่ 17 เซนซึ่งอันนี้ในเว็บไซต์ Official ไม่มีนะคะ แต่กุ้งวัดให้แล้วค่ะ ตัวกระเป๋านะคะก็จะเป็นหนังนะคะทั้งใบเลยค่ะ ด้านนี้ก็เป็นหนังคือเป็นหนังหมดเลยนะคะ เขาจะเป็นหนัง cowhide leather นะคะ แล้วก็น้ำหนักกระเป๋าอะค่ะ ค่อนข้างที่จะเบาน้ำหนักกระเป๋าอยู่ที่ 375 กรัม เอาจริงๆนะไม่ถึง 4 ขีดสำหรับตัวสีของกระเป๋านะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 6 สีเลยค่ะ ก็เลือกชมเลือกกันเลยค่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการเปิดกระเป๋านะคะ แน่นอนนะคะ เขามีอันนี้แบบเพื่อปิดกระเป๋าไว้วิธีการเปิดก็คือเอาตัวนี้ค่ะออก คือแอบงงนิดนึงอะค่ะ ทุกคนว่าจะทำอันนี้มาทำไมให้มีน้ำหนักกุ้งว่าน้ำหนัก 300 กว่าค่ะ อยู่ที่ตัวอีเหล็กอันนี้ค่ะ ก็น่าจะ 200 แล้วมั้ง คือมันหนักมากแล้วทำมาทำไมหนักๆไม่เข้าใจเหมือนกันตอนแรกหรือว่าแบบไว้ถ่วงกระเป๋าแต่มันก็ไม่จำเป็นต้องใหญ่และหนักขนาดนี้ไหมอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะด้านในนะคะ นี่นะคะ ด้านในก็จะเป็นช่อง1ช่องแบบนี้ แล้วก็จะมีช่อง pocket เล็กๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็ไอ้ที่เป็นช่อง pocket อะค่ะ ด้านหน้านะคะเขาจะมีตัวม้านะคะ ซึ่งเป็นโลโก้ของแบรนด์ Longchamp นะคะ ส่วนกระเป๋าด้านในนี่นะคะ ถ้าทุกคนเห็นนะคะ เขาจะเป็นหนังนะคะ คล้ายๆกับกำมะหยี่หรือ suede นะคะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ส่วนช่องเล็กอันนี้นะคะ ก็จะเป็นผ้านะคะ วัสดุต่างจากช่องใหญ่นะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าใส่อะไรได้บ้าง คือช่องเล็กค่ะ ทุกคนเขาทำออกมาค่อนข้างที่จะใหญ่กุ้งจะลองใส่ iPhone 12 Pro Max ซึ่งเอาจริงมันเทียบเท่า 13 Pro Max แหละ ใส่ไม่ได้นะคะ ทุกคนติดอยู่นิดเดียวนะคะ ก็ไว้ใส่อย่างอื่นแต่ว่าความลึกอะลึกเท่าฝ่ามือเลยอะค่ะไอช่องเล็กนะคะ ช่องเล็กช่องนี้ทุกคนช่องเล็กช่องเนี้ย ส่วนช่องใหญ่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าใส่กระเป๋าตังค์ใบยาวได้หรือเปล่า ถ้าเทียบแบบนี้น่าจะไม่มีปัญหานะคะ เดี๋ยวลองใส่กัน ใส่ได้ค่ะทุกคนนี่นะคะ มีพื้นที่เหลือๆนะคะ เดี๋ยวกุ้งลองใส่ iPad ให้ดูนะคะ ว่าใส่ได้หรือเปล่า แน่นอนแนวนี้ใส่ได้อยู่แล้วนะคะ ส่วนแนวนี้ไม่แน่ใจใส่ได้หรือเปล่า ใส่ไม่ได้ค่ะทุกคนใส่ได้เฉพาะแนวตั้งนะคะ ใส่กระเป๋าตังค์ใบยาวได้ ใส่โทรศัพท์ได้อย่างอื่นไม่ต้องใส่ให้ดูแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นกระเป๋าแบบมีพื้นที่เหลือๆเยอะๆมากมาย แล้วเป็นกระเป๋าแบบหอมมากอะทุกคน เอาจริงๆนะกระเป๋าทรงนี้ด้วยความที่แบบเขาเริ่มกลับมาฮิตอะแล้วส่วนตัวกุ้งคิดว่าหนังที่Longchampเขาทำมาค่ะ คือแบบดีมากเลยถ้าดูรายละเอียดนะคะ ตัวหนังอะค่ะเขาจะทำมาเหมือนเป็นแบบเป็นปุ่มปุ่มปุ่มอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นรอยนิ้วได้ยากมากทุกคนเอาจริงๆคือแบบรอยขีดขูดอะได้ยากมากส่วนตัวแล้วแบบชอบนะคะ รุ่นนี้เขาทำออกมาได้ดีมากเรียบหรูแล้วแบบดูใช้งานได้จริงจังอะทุกคนเอาจริงๆเดี๋ยวกุ้งลองถือให้ดูนะคะ แล้วก็สะพายไหล่ให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง ถ้าถือนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือสวยมากคือชอบอ่ะสะพายไหล่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนคือมีความรู้สึกว่าแบบเนี่ยเขาทำออกมาแบบไซส์กำลังดีอะประมาณนี้นะคะกุ้งเทียบให้ดูประมาณนี้ถ้าด้านข้างก็จะประมาณนะคะ ชอบเอาจริงๆแบบหลงรักพอได้เห็นแบบแล้วกลิ่นคือหอมมาก ไม่ไหวรักไม่ไหวLongchampช่วงนี้แบบเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ทำออกมาแบบตอบโจทย์จิตใจกุ้งมาก แล้วก็ราคาดีเข้าถึงได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบรุ่นเนี้ยทนทนใช้เหวี่ยงเหวี่ยงได้ใช้ได้หลายลุคเนาะอย่างที่กุ้งใส่วันนี้เป็นแบบชุดที่เป็นแบบกางเกงขาสั้นนะก็สามารถใส่ได้แล้วกุ้งคิดว่าชุดทำงานก็ใส่ได้เหมือนกันนะคะ ใครใช้รุ่นนี้อยู่ใช้ไซส์ไหนอยู่ชอบหรือไม่ชอบยังไงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้แต่ว่าอย่างหนึ่งที่กุ้งแอบกังวลนะด้วยความที่กระเป๋าเขาเป็นปากอย่างเงี้ยกุ้งกลัวมันจะแบบของมันจะหกถ้าเกิดใครกลัวเรื่องนี้ก็อาจจะแบบใส่ซื้อที่จัดระเบียบหรือว่าถุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาปิดก็น่าจะได้นะคะ อย่างที่บอกอะค่ะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหน่อยนะคะเผื่อเพื่อนๆคนไหนเขาเล็งใบนี้อยู่เขาจะได้ตัดสินใจได้ว่าเหมาะหรือว่าข้อดีข้อเสียเป็นยังไงนะคะส่วนนี้กุ้งก็ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดทุกๆอย่างเป็นกำลังใจให้กุ้งด้วยนะคะสวัสดีลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ